สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,552.73 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 6.42 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.42% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 58,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ธนาคาร อสังหาริมทรัพย์ ค้าปลีก ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่ม ICT โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ KTB วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.33% ก็ได้แรงหนุนมาจากผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 65 ที่ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ก็เนื่องมาจากรายได้ดอกเบี้ยนั้นมากกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ส่วนทางด้านของ KTC วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.75% ก็ได้ปัจจัยหนุนมาจากผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 65 ที่ออกมาดีเกินกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ เพราะว่าทางด้านของตัว NII นั้นสูงขึ้นมากกว่าคาด แล้วก็การตั้งสำรองที่ต่ำกว่าคาดนั่นเอง ส่วนทางด้านของ IVL วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.33% ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 65 นี้กำไรจะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ก็มาจากอุปสงค์ในกลุ่มเพชรที่ยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่อง ทางด้านของ EPG วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.28% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการคาดหมายว่ายอดขายในปีนี้จะเติบโตได้กว่า 15% ทางด้านของธานี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.06% ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 65 นี้จะขยายตัวได้ year on year ก็มาจากสินเชื่อที่กลับมาฟื้นตัว ทางด้านของ NSL วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.29% ก็มีการคาดการณ์กันว่าผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 65 นี้ ในส่วนของกำไรนั้นจะขึ้นทำนิวไฮได้ ทางด้านของ SYNEX วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.91% ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการระบุว่ามีการลงทุนเพิ่มเติมในส่วนของบริษัท Honor ซึ่งก็จะทำให้ SYNEX นั้นเข้าไปขยายตลาด Cyber Security มากขึ้น แล้วก็จะเป็นการช่วยต่อยอดธุรกิจหนุนผลประกอบการให้เติบโตกันขึ้นมา ทางด้านของ CPW ราคาขึ้นมาแรงถึง 6.81% SIS บวกขึ้นมา 6.54% IT City บวกขึ้นมา 6.77% SBOA บวกขึ้นมา 4.38% ซึ่งทางด้านของประเด็นข่าวที่ทำให้ราคาหุ้นในกลุ่ม IT Distributor นี้ขึ้นมานั้นยังไม่ได้มีออกมาอย่างชัดเจน ขณะที่ทางด้านของผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 65 นี้ก็คาดการณ์กันว่าอาจจะออกมาไม่ค่อยที่จะสู้ดีนัก แต่ว่าก็คาดว่าน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ในช่วงของไตรมาส 3 ปี 65 นี้ แล้วก็จะดีสุดในช่วงของไตรมาส 4 ปี 65 นี้ เนื่องมาจากการเข้าสู่ช่วงของ High Season ทางด้านของหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ DTAC วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 5.29% ทางด้านของ True ติดลบไป 6.20% ก็ราคาหุ้นนั้นปรับตัวลงมาแรงในตอนช่วงบ่ายหลังจากที่มีข่าวว่าทางด้านของผู้บริหารของทั้งสองบริษัทนั้นมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการที่กสทช.นั้นยังไม่มีข้อสรุปในส่วนของแผนการควบรวม ซึ่งก็อาจจะไปกระทบกับเรื่องของกรอบระยะเวลาในการซื้อหุ้นคืนในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ทางด้านของ TTCL ราคาหุ้นติดลบไป 5% ก็ทางด้านของราคาหุ้นนั้นที่วันนี้มีการปรับตัวลงมาก็ยังคงได้รับเซนติเมนต์เชิงลบมาจากในกรณีที่เมียนมานั้นมีการระงับการชำระหนี้ต่างประเทศนั่นเอง ส่วนทางด้านของ WGE วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.31% ทีมติดลบไป 5.96% เซเป้ติดลบไป 3.97% SDC ติดลบไป 4% ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นปรับขึ้นไปแรง ซึ่งเมื่อลองดูในส่วนของประเด็นข่าวในแต่ละหุ้นก็ไม่ได้มีประเด็นลบที่มีนัยสำคัญแต่อย่างใดก็จึงเชื่อว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมาและนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ